พี่น้องจ๋า เบิ่งนี่นำแม่ยายแอ๋วจ้า มื้อนี้มาเข้าป่าเลาะป่าหาเล็มหาเก็บเห็ดนำขี้ดินอีกเด้อนี่จ้า มาพ้อเห็ดแตดำหลงเหลืออยู่ก็เก็บเอาละจ้านี่ อืม บ่แม่นเปื่อยเบิดแล้วติ เบิ่งจ้า มีหลงเหลืออยู่ เปื่อย กำลังสิเปื่อยแล้ว อากาศเย็นนะจ้า น้ำ พี่น้องจ๋า ยายแอ๋วมาพ้อหม้องเห็ดแตดำออกหม้องหนึ่งแล้วเบิ่ง บ่คิดบ่ฝันว่าสิมาพ้อ ดีใจจังเลย พู้นน่ะจ้า เก็บซั้นตั่ว หม้องนี้บ่เคยเห็นออกจักเที่ย เปื่อยก็มีพู้นน่ะ หลายอยู่เด้อจ้าพู้นน่ะ หลายอยู่ว่าซั้นว่า <laughs> ใจ โอ้ ฮอยเปื่อยฮอยขาดหมด เสียดายแท้ บ่รู้ว่าเพิ่นเกิดหม้องนี้ออกหม้องนี้จ้า เลยบ่ได้เข้ามาส่องมาเบิ่งจักเที่ย เปื่อยหมดเลย โอ้ เสียดายแรง อืม ยังเอาได้อยู่ดอก เอ้า เบิ่งจ้า ป๊าด เสียดายเดะ เสียดายจังเลย เธอเปื่อย <laughs> เอาไว้ก่อน <laughs> เอาไว้ก่อน อืม สะออนแหมจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วก็เลยได้แต่ว่า หือ อือ นี่ล่ะ คันแม่นมาพ้อเพิ่นตั้งแต่ก่อนสิหนาวนี่ แฮ่งแต่สิงามหลาย คือสิได้หลายอยู่ เพราะว่าฮอยเปื่อยฮอยขาดตั้งหลายจ้า อืม หลายแต่เปื่อย หลายแต่เปื่อย เสียดายแรงเดะ เอาไว้ก่อนละ คันแม่นมาพ้อตอนบ่ได้ เพิ่นบ่ทันได้หนาวมาเย็นมาคือสิงามจ้ะพี่น้อง คือสิเต็มเดิ่นอยู่เถอะนี่ อื้อ พู้นน่ะ อืม มันหยังบ่แม่นเปื่อยหมดแล้วบ่ โอ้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 ได้อยู่จ้า <laughs> ได้ ได้แต่พืช <laughs> เก็บไว้ก่อน โอ้ นั่นไปแล้ว มาเบิ่งดอกนี้จ้าบัดนี้ สิเป็นจั่งใด ป๊าด แข็งอยู่ ดอกบักใหญ่บักงามเด้อจ้าพู้นน่ะ นี่จ้าพี่น้องกองเห็ดแตดำยายแอ๋วมื้อนี้ เอ้า ได้เห็ดหยังก็เอาค่ะ หม้องละนิดละหน่อย มันสิหมดยามแล้วเนาะจ้า สิหนาวแล้ว ไคแหน่อยู่นี่ยังมีเหลืออยู่จ้านี่ เห็ดแตรขาเหลืองหรือว่าดำขาเหลือง โอ้ย ยายแอ๋วก็หนาว มือเริ่มเย็นแล้ว อื้อ เพิ่นหนาวเพิ่นอั่น เพิ่นเย็นเพิ่นแช่แข็งแล้วเพิ่นขาดง่ายเห็ดก็ดาย ไคเดะนี่ อยู่หม้องนี้ยังมีให้เก็บอยู่จ้า ยายแอ๋วสิเก็บไปอั่น ผัดกระเทียม เนย กินกับสเต็กมื้อแลงจ้ะพี่น้อง กินกับเนื้อดาด แซ่บแซ่บเด้อจ้า ก็แล้วแต่ผู้มักดอกหวาเนาะพี่น้องเนาะ ได้ค่อยเก็บเอา ย้านขาดแหม โอ้ ค่อยเก็บว่าซั้น จ้ะ เหลียวบ่เห็นพี่น้อง สีคือใบไม้โพดจ้า พ้อเทื่อละดอก เห็นเทื่อละดอก นี่จ้าพี่น้อง ได้หยุมน้อยหนึ่งอีกแล้ว โอ้ มือเย็น มือแม่ใหญ่แอ๋วเย็นจังเลยบัดนี้ <laughs> เย็นมือคักค่ะ น้อยแท้ เอากันนะ ไหนไหนก็สิหมดหน้าหมดยามแล้ว คือสิแม่นครั้งสุดท้ายแล้วค่ะนี่ ครั้งสุดท้ายของปีนี้ที่ได้เก็บเห็ดขี้ดิน คือดอกใหญ่ดีแท้ล่ะ แต่ว่าขาจ่อย เอ้า เออเปื่อย เปื่อยแล้วบ่เอา นี่อีกกองหนึ่งจ้า โดดเดี่ยวผู้เดียวดายติเนี่ย พ้ออีกแล้วจ้าละเบิ่ง หม้องละนิดละหน่อย เห็ดดำขาเหลืองแตขาเหลืองนี่ก็ได้ สม สมคำว่าเล็มเห็ดอีหลีว่าเด้อจ้ามื้อนี้ยายแอ๋ว <laughs> มาหาเล็มหม้องเก่าแหม เบิ่งแหน่ ไคตัวนี้ยังได้อยู่ อื้อ แล้วเบิ่งอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง อืม ป๊าด มาดอกใหญ่แท้ คือบ่มีหลายๆนี่ <laughs> ก็มีน้อยแท้ เห็ดนี่แหม พู้นน่ะ เลยสิเน่าถิ้มซื่อๆตั่วนี่ แต่ละตนเจ้าของจ้ะพี่น้องแล้วเบิ่งดอกเห็ดข้อย <laughs> อืม บ่แม่นเปื่อยหมดแล้วตินั่น ไปเบิ่งดู กอนี้คือสิงามแท้ อือ เป็นสีงามงามพู้นน่ะ นี่จ้ะพี่น้องอยู่ใต้ใบไม้แหม เหยียบมันย่างเหยียบบังหันว้าละเบิ่งบ่เห็น อู้เปื่อยหลายแต่เปื่อยได้บ่นี่ เอาบ่เอา เขา เขาท่าอยู่เด้พี่น้อง เห็นว่ามาเล็มเห็ดนี่ก็ได้หลายเติบอยู่เด้จ้ะนี่ เดี๋ยวสิพาเบิ่งจ้ะท้ายคลิปรุ่นนี้แม่จ้ารุ่นที่ยายแอ๋วมักสำหรับเห็ดชนิดนี้ <laughs> อืมพุ่นน่ะอย่างงามเลย โอ้ยตำแตกหักเบิดเบิ่งจ้าเบิ่งพุ่นน่ะอืมว่ามันสิหมดแล้วย่างมานี่พ้ออีกหลายอยู่จ้าตอนเนี้ยโอ้มือยังมาเย็นจังเนาะบาดนี้เนาะมือเย็นจังเลยหนาวหลายพุ่นน่ะจ้าอีกอะย่านเหยียบโอ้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 เสียงงาไม้ก็ได้งาไม้กระดิ่งหัวข้อย <laughs> เอ้าน้อยก็เอาโลดล่ะก็บ่ได้น้อยเกินเนาะจ้าเนาะคันน้อยหลายก็บ่เอาดอกเอาน้อยๆนี่ก่อนได้ตื่มกันอีกกองหนึ่งแล้วจ้า โอ้มือเย็นสิแข็งหมดแล้วพุ่นน่ะดอกใหญ่ดอกใหญ่ดอกงามอยู่แต่บ่หลายพ้ออีกแล้วอ่าเอ้า <laughs> บ่แม่นเน่าแล้วติเอ้ยสีแบบนี้บ่แม่นเปื่อยแล้วติเห็ดขะน้อยนี่แหมพี่น้องแล้วเบิ่ง <laughs> เห็ดแม่ใหญ่แอ๋วก็ได้โอ้โหมือเย็นหลายอันนี้เห็ดแตดำน้อยเด้อเนี่ยจ้าพี่น้องแล้วเบิ่งว่ามันสิบ่ขึ้นเพิ่นยังขึ้นอยู่ปีนี้อยู่หม้องนี้นะจ้าหมายถึงว่าอยู่หม้องนี้แล้วเบิ่งมันเปื่อยหมดแล้วตินี่ อืม ไปเบิ่งดูพุ่นน่ะ โอ้ บ่เอาดอกนั่น เอาเท่านี้ละจ้านี่ พี่น้องละเบิ่ง สมพอเพิ่นได้เอิ้นว่าเห็ดดำขาเหลืองละจ้านี่ สีดำคักอยู่หม้องนี้แหม เก็บ เก็บไปอยู่หม้องนี้แล้วก็สิได้เมียบ้านแล้วจ้าพี่น้อง ยายแอ๋วหาเล็มหม้องละนิดละหน่อยพอได้ตื่มกัน ก็ได้หลายเติบแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาเบิ่งเด้อจ้า อืม เบิ่งมางามแท้นี่อยู่ตอเนี่ย หม้องตอนี่งาม นั่นจ้า โอ้ มือเย็น มือเย็นคัก อืม เบิ่งนี่จ้าพี่น้อง อยากแม่นบ่เข้ามาเบิ่งอยู่ใต้ต้น ใต้ต้นไม้ต้นสน จ้า โอ้ย บ่โฟกัสให้ข้อยน้อ นี่ก็สิได้เมียบ้านแล้วล่ะจ้านั่น กองนั่นแล้วก็สิเมียบ้านแล้ว มีอีกจุ่มหนึ่งจ้าพี่น้อง สุดท้ายแท้ๆละบาดนะ วันนี้ก็สิได้เลียนออกป่าอีกแล้ว นี่เด้อจ้าพี่น้อง เห็ดที่ยายแอ๋วมาเก็บมาเล็มมื้อนี้ได้หลายเติบอยู่เด้อ ได้เห็ดแตขาเหลืองกับเห็ดแตดำอย่างละเคิงกะตาพุ่นน่ะ บาดที่นี่ยายแอ๋วก็สิได้ฟ้าวเมียบ้าน สิได้จบคลิป สิได้ขอลาไปเท่านี้กันเด้อจ้า ขอบคุณขอบคุณหลายๆจ้า โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ